พูดกันโดยตรงเลยนะตัวเองเนี่ยความรู้แค่หางอึ่ง แต่สำคัญว่ารู้ยึดมั่นว่าตัวเองรู้ เนี่ยได้มาซัดเขาบ้าง เพราะเขาซัดอาตมานี่มา พูดก็พูดเถอะบาปมหาศาล หาว่าอาตมานี่เป็นอรัชชีหาว่าอาตมาเป็นเดรัจฉี แต่ตัวอนันตชัยเองเนี่ยยังหากินกับพระเครื่องอยู่เลย ประเด็นเกี่ยวกับธรรมะ ที่คาบเกี่ยวกับสถานการณ์สังคมสู่กันฟัง เชื่อว่าหลายคนคงได้ข่าวที่คุณอนันตชัย ฟ้องอาจารย์เบียร์ และจากข่าวนี้ด้วยความที่มันเป็นข่าวใหญ่ข่าวดัง รวมทั้งอนันตชัยเนี่ยก็เคยแจ้งข้อหาอาตมา ว่านำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ รวมทั้งแต่งกายเลียนแบบสงฆ์ ทีนี้พอมีประเด็นข่าวนี้ก็มีฆราวาส รวมทั้งพระภิกษุถามอาตมาว่าท่านตอนนี้คดีความไปถึงไหนละ ซึ่งธรรมดาเนี่ยมันก็เงียบไปแล้วนะ แต่พอมีประเด็นนี้ขึ้นมาโยมที่ใส่บาตรถามอาตมาว่าท่านคดีความไปถึงไหนละ รวมทั้งโยมอื่นที่ได้มีโอกาสคุยกันก็ถามว่าท่านคดีความไปถึงไหนละ แม้แต่พระท่านก็ถามมาว่าคดีความไปถึงไหนละ อาตมาก็บอกทุกท่านว่าตั้งแต่คุณอนันตชัย มาสู่สถานที่แห่งนี้เมื่อประมาณ6 เดือนก่อน จากนั้นก็ไปพูดอีกที่หน้าปอท.ว่าจะแจ้งความท่านพุทธสาวก ตั้งแต่ตอนนั้นกระทั่งมาถึงขณะนี้ ทางปอท.ไม่เคยส่งหมายใดๆมาถึงอาตมาเลย อาตมาเนี่ยตั้งแต่รู้ว่าเขาไปแจ้งที่ปอท.อาตมาก็เขียนเมลฉบับหนึ่งถึงปอท.บอกเขาว่าอาตมาอยู่สถานที่แห่งนี้ และอาตมาก็มีช่องทางสื่อสารทาง YouTube ทาง TikTok อาตมาส่งลิงก์ให้ปอท.รวมทั้งส่งเบอร์โทรให้ปอท.ด้วย บอกเขาว่ายินดีให้ความร่วมมือทุกประการ อันนี้เป็นผู้ถูกกล่าวหาที่ต้องบอกว่าดีมากเลยนะ ไม่คิดจะหาช่องทางธรรมชาติ หนีไปที่ไหนแถมให้เบอร์โทรให้สถานที่ คือที่อยู่เนี่ยเราก็ส่งให้แล้วก็บอกปอท.ว่ายินดีให้ความร่วมมือทุกประการ แต่ตั้งแต่วันนั้นกระทั่งถึงขณะนี้ปอท.ไม่เคยส่งหมายใดๆถึงอาตมาเลย จริงๆแล้วปอท.เนี่ยย่อมาจากป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ซึ่งประเด็นอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกับความเชื่อความเห็นที่แตกต่างเนี่ยมันคนละฟากฝั่งกันเลยนะ ประเด็นทางศาสนาเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นความเชื่อความเห็นที่แตกต่าง มันคนละฝั่งกับ อาชญากรรมทางเทคโนโลยี ฉะนั้นอาตมาก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปอท.เขามองว่าเป็นคดีปัญญาอ่อนเขาจึงไม่สนใจ แล้วก็ไม่ส่งหมายใดๆมา กับอีกประเด็นหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทีมทนายกองทัพธรรมก็แค่เล่นใหญ่ ไม่ได้มีการแจ้งความจริงๆ ซึ่งถ้าไม่มีการแจ้งความจริงๆแต่ act over เยอะขนาดนั้น อันนี้ก็ต้องบอกว่าสร้างละครหรือสร้างมวยล้มต้ม FC ถ้าเขาแจ้งความจริงเนี่ยปอท.ก็ต้องดำเนินงาน ซึ่งถ้าไม่ดำเนินงานเนี่ยเขาสามารถแจ้งปอท.ว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็สามารถแจ้งความเจ้าหน้าที่ได้มาตรา157ได้ จนกระทั่งถึงวินาทีนี้อาตมาก็ไม่รู้ว่าปอท.เห็นว่าเป็นคดีปัญญาอ่อนจึงไม่จัดการให้ หรือจริงๆแล้วเนี่ยทีมทนายกองทัพธรรมก็แค่ act over ไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ฟ้อง ไม่รู้จริงๆ ทีนี้ที่อาตมาจะสื่อต่อไปเนี่ยจริงๆแล้วการกระทำอย่างนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ในสังคมศาสนาไม่แก้ปัญหากันด้วยกฎหมาย อันนี้มีมาแม้แต่สมัยพุทธกาล ตัวอย่างหนึ่งมีปรากฏในยมกะสูตร ในยมกะสูตรเนี่ยภิกษุรูปหนึ่งท่านมีความเห็นว่า พระขีณาสพเมื่อตายแล้วย่อมพินาศย่อมขาดสูญย่อมไม่เกิดอีก พระขีณาสพได้แก่พระอรหันต์ ท่านมีความเห็นมีความเข้าใจว่าพระอรหันต์เนี่ยถ้าตายแล้วจะพินาศจะขาดสูญจะไม่เกิดอีก ปรากฏว่าภิกษุหลายรูปได้ยินได้ฟัง ความเห็นของยมกะภิกษุ ก็พากันเข้าไปหายมกะภิกษุถามว่ายมกะภิกษุ ได้ข่าวว่าเธอมีความเห็นเช่นนี้ใช่หรือไม่ คือเห็นว่าพระขีณาสพหรือพระอรหันต์เนี่ยถ้าตายแล้วย่อมพินาศย่อมขาดสูญย่อมไม่เกิดอีก ยมกะภิกษุเมื่อถูกหมู่ภิกษุสงฆ์ถามก็ตอบว่า กระผมเนี่ยมีความเห็นอย่างนั้น ภิกษุต่างๆก็พากันบอกยมกะว่ายมกะภิกษุ ท่านอย่าได้กล่าวตู่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้บอกอย่างนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น ภิกษุพูด2 ครั้งก็แล้ว3 ครั้งก็แล้วไม่สามารถถอนความเห็นผิดของยมกะภิกษุออกได้ บรรดาภิกษุเหล่านั้นก็เลยเข้าไปหาท่านพระสารีบุตร เพราะเหตุว่าพระสารีบุตรเนี่ยเป็นพระผู้ใหญ่แล้วก็มีปัญญามาก อารัธนาพระสารีบุตรไปแก้ความเห็นผิดให้ยมกะภิกษุทีเถอะ พระสารีบุตรก็รับคำของภิกษุเหล่านั้นแล้วก็เข้าไปหายมกะภิกษุก็ถามเหมือนหมู่สงฆ์ที่เข้าไปหานั่นแหละ ยมกะภิกษุได้ข่าวว่าท่านมีความเห็นว่าพระขีณาสพเมื่อตายแล้วย่อมพินาศย่อมขาดสูญย่อมไม่เกิดอีกจริงหรือ ยมกะภิกษุก็ตอบพระสารีบุตรว่าจริงอย่างนั้น พระสารีบุตรก็เลยเทศให้ฟัง กระทั่งยมกะภิกษุเนี่ยเปลี่ยนความคิดความเห็นใหม่ มีประเด็นสำคัญคือพระสารีบุตรบอกว่าแม้ขันธ์ห้าเนี่ยท่านยังไม่รู้จัก ยังไม่รู้แจ้ง ยังไม่พบเจอขันธ์ห้าในปัจจุบัน ท่านจะมายืนยันว่าพระขีณาสพเมื่อตายแล้วย่อมพินาศย่อมขาดสูญย่อมไม่เกิดอีก มันควรหรือ นี่ได้มากล่าวโดยเนื้อหานะ กล่าวโดยสรุปคือพระสารีบุตรเนี่ยเข้าไปหายมกะภิกษุ แล้วก็อธิบายสู่ฟังกระทั่งยมกะภิกษุเนี่ยคลายความเห็นผิด อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากในการแก้ปัญหาความเห็นผิดในสังคมศาสนา ทีนี้ที่ทีมทนายกองทัพธรรมกระทำอยู่ณขณะนี้อาตมาบอกว่าอันนั้นไม่ใช่หนทางที่มีมาในพระไตรปิฎกโดยกรณีใดๆเลย อีกอย่างหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใครก็ตามที่คิดว่าพระอรหันต์เกิดอีกไม่ได้อันนี้เป็นความเห็นผิด ตราความนี้ไว้ใครก็ตามที่เห็นว่าพระอรหันต์เกิดอีกไม่ได้อันนี้เป็นความเห็นผิด มีปรากฏอยู่ชัดๆในยมกะสูตร ซึ่งอันนี้อาตมาเคยคุยกับมหาหมีตรงนี้แหละ แต่มหาหมีก็บอกว่าคนละความหมายพระอาจารย์ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของความแตกต่างละ คุณอ่านมาคุณเข้าใจอย่างหนึ่งอันนั้นก็เรื่องของคุณ อีกคนหนึ่งเขาอ่านเขาเข้าใจอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็เรื่องของเขา เหมือนคำว่าอุทิศมังสะ เนื้อที่เจาะจงถวาย ซึ่งทุกวันนี้เขาก็เข้าใจกันว่าถ้าใครฆ่าสัตว์เจาะจงถวายพระ อันนี้แหละเป็นเนื้อที่ภิกษุไม่ควรรับ แต่จริงๆแล้วอันนั้นเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง อุทิศมังสะหมายความว่าเนื้อที่เขาเจาะจงถวายพระนี่แหละ อย่างเวลาโยมทำอาหารจะเป็นปลาก็ตามไก่ก็ตามใส่บาตรหรือมาเลี้ยงพระ มีใครบ้างที่เอามาถวายท่านเนี่ยแต่เจาะจงหมาแมวเนี่ยมีไหม อันนี้ก็เป็นความต่าง อาตมาบอกว่าเขาเข้าใจอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ถูก เพราะมันไม่ได้ทำให้มนุษย์เว้นจากปาณาติบาตโดยกรณีใดๆเลย ไม่ได้ทำให้ชาวบ้านมีศีลข้อหนึ่งที่สูงขึ้นละเอียดขึ้นไม่ได้ทำให้ชาวบ้านมีเมตตามากขึ้นโดยกรณีใดๆเลย แต่เขาแปลอธิบายกันเพียงแค่ว่าถ้าใครฆ่าสัตว์เจาะจงจะถวายพระหรือไปซื้อเนื้อสัตว์ที่ตลาดเจาะจงจะถวายพระอันนี้แหละเป็นผิด แต่ถ้าซื้อมาหรือฆ่ามาเพื่อจะกินเองแล้วแบ่งส่วนหนึ่งไปถวายพระอันนี้ก็ถือไม่ผิด ซึ่งอันนี้แหละอาตมาบอกว่าเขาตีความผิด ขณะเดียวกันเขาก็มองว่าอาตมาตีความผิด ซึ่งอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย พิสูจน์กันไปวิพากษ์วิจารณ์กันไป แต่เขาจะไม่เอากฎหมายมาจัดการกัน ตัวอย่างที่ชัดขึ้นไปกว่านี้อีกธรรมกาย อธิบายนิพพานเป็นอัตตา อธิบายว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้รับดับสูญไปไหน พระพุทธเจ้าทุกพระองค์อยู่ที่ดุสิตธานี ไม่ได้รับหายไปไหนซึ่งอันนี้ต่างจากความเชื่อในสังคมศาสนาเยอะมาก แต่เนี่ยทีมทนายกองทัพธรรม กล้าไหม ที่จะไปไฟกับธรรมกายเนี่ยกล้าไหม อ้างจะปกป้องพระไตรปิฎกแต่การปกป้องพระไตรปิฎกเขาไม่เอากฎหมายมาจัดการกัน เรื่องความเชื่อความเห็นทำกันด้วยเมตตาเข้าหาอธิบายในขณะที่อธิบายตัวเองจะมายึดว่าตัวเองถูกต้องไม่ได้ตัวเองต้องฟังคนอื่น เนี่ยถ้าใครติดตามข้อมูลข่าวสารก็จะรู้ว่าอย่างที่อนันตชัยมาเค้นถามอาตมาเนี่ยท่านพูดออกมาเลยอนาคามีเกิดอีกได้หรือเกิดอีกไม่ได้ คือตัวเองยึดแล้วว่าอนาคามีจะเกิดอีกไม่ได้อรหันต์จะเกิดอีกไม่ได้ ตัวเองยึดแล้วอันนี้เขาไม่ได้แสวงหาความรู้นะ แต่หาเรื่อง ให้เรามาตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยอนาคามีเกิดอีกได้หรือเกิดอีกไม่ได้ ซึ่งอันนี้แสดงว่าตัวอนันตชัยก็ตามแม้หมีก็ตามไม่ได้บอกสอนอนันตชัยเลย ถ้าบอกสอนอนันตชัยก็ต้องรู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเวลาตอบคำถามมีอยู่ที่บางประเด็นเป็นเอกังสวาทะหมายความว่าให้คำตอบเป็นหนึ่งเดียว บางประเด็นเป็นวิพัชวาทะหมายความว่าให้คำตอบเป็นสองอย่างอย่างนี้ก็มีนะอย่างนี้ก็มีนะ เรียกว่าแยกแยะแล้วตอบ ไม่ใช่ตอบเป็นหนึ่งเดียว แต่นี่แหละทีมนั้นเนี่ยเขายึดแล้วว่าเขารู้ถูก ทีนี้พอไปหาคนอื่น คนอื่นจะอธิบายเขาไม่ฟัง ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่การแก้ปัญหาในสังคมศาสนา ถ้าจะแก้ปัญหาในสังคมศาสนาที่ท่านเห็นอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้ ท่านจับหลักการตรงไหนจากพระไตรปิฎกมา ฟังเขา เขาก็จะอธิบายฟัง ซึ่งอะไรมาก็ยังยืนยันว่าจริงๆแล้วพระอนาคามีก็ตามพระอรหันต์ก็ตามที่ท่านปรารถนาโพธิญาณการเกิดจะมีอีก พระจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง และถ้าใครศึกษาพุทธวงศ์อย่างชัดๆก็จะรู้เลยว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านสะสมอริยภูมิมาแล้ว แต่สังคมพุทธในเมืองไทยเนี่ยเข้าใจผิดว่าถ้าเป็นอริยะแล้วสะสมบารมีเป็นพระโพธิสัตว์เพื่อไปสู่ความเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ ถ้าเป็นโสดาบัน7ชาติจากไปเป็นสกทาคามี 2-3 ชาติจากไปเป็นอรหันต์แล้วไม่เกิดอีกเป็นอนาคามีแล้วเกิดอีกในชั้นสุทธาวาส พระจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง และถ้าใครศึกษาพุทธวงศ์อย่างชัดๆก็จะรู้เลยว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านสะสมอริยภูมิมาแล้ว แต่สังคมพุทธในเมืองไทยเนี่ยเข้าใจผิดว่าถ้าเป็นอริยะแล้วสะสมบารมีเป็นพระโพธิสัตว์เพื่อไปสู่ความเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ ถ้าเป็นโสดาบัน7ชาติจากไปเป็นสกทาคามี 2-3 ชาติจากไปเป็นอรหันต์แล้วไม่เกิดอีกเป็นอนาคามีแล้วเกิดอีกในชั้นสุทธาวาส ศึกษามาอย่างนั้นแล้วก็เข้าใจอยู่แค่นั้น แต่จริงๆแล้วจะเป็นโสดาบันก็ตามสกทาคามีก็ตามอนาคามีก็ตามแม้อรหันต์ก็ตาม ถ้าท่านปรารถนาโพธิญาณการเกิดยังจะมีเพราะจิตวิญญาณเป็นประธาน ขณะเดียวกันอะไรก็ตามที่ได้แล้วเหล่านี้ติดไป ได้โสดาบันแล้วชาติหน้าก็เป็น พูดได้ไงว่าเป็นคนที่มีศรัทธาถูกต้องถูกตรง เป็นคนที่ยินดีในศีลเป็นคนที่ยินดีในการมีสติ ถ้าได้สกทาคามีแล้วเกิดใหม่กิเลสก็เบาบาง ใจไม่น้อมไปในการมีคู่ใจไม่น้อมไปในความรวยใจไม่น้อมไปในการอยากใหญ่ ถ้าเคยเป็นอนาคามีแล้วใจเนี่ยจะไม่ยินดีในกาม ซึ่งอันเนี้ยอาตมาบอกทุกท่านว่าอาตมามีรุ่นพี่ที่ท่านไม่เคยแม้กระทั่งสำเร็จความใคร่ ทุกวันนี้บวชมาจนกระทั่งแก่แล้ว และท่านก็ยืนยันว่าท่านถึงอนาคามี เพื่อนักบวชที่อยู่กันมา20 ปี 30 ปียกย่องยอมรับกัน ท่านอาจจะเทศไม่เก่ง แต่ท่านเทศถูก ซึ่งลักษณะนี้เขาเรียกคนมีของเก่า และอริยสาวกจำนวนไม่น้อยฟังธรรมเพียงครั้งเดียวบรรลุ ถ้าไม่มีของเก่าสะสมมาฟังครั้งเดียวจะบรรลุเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นอาตมายืนยันเลยว่าเขาเชื่อกันแบบผิดๆ โสดาบันแล้ว เกิดอีก7ชาติจากนั้นจากไป ไม่ใช่เลยโสดาบันเกิดอีก7ชาติหมายความว่าจะถึงอรหันต์แน่นอนถ้าได้โสดาบันแล้ว ถ้าได้สกทาคามีแล้วทำความเพียรอีก 2-3 ชาติถึงอรหันต์แน่นอน ถ้าได้อนาคามีแล้วถ้าตัวเองไม่ปรารถนาโพธิญาณอันนี้แหละจะไปสู่สุทธาวาสแต่การไปสู่สุทธาวาสไม่ได้หมายความว่าสุทธาวาสเป็นสิ่งยืนยันการเป็นอนาคามี สิ่งยืนยันการเป็นอนาคามีอยู่ที่หมดกามหมดโกรธ ถ้าหมดกามแล้วหมดโกรธแล้วแต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้คิดจะจบจะจากไป ค คิดปรารถนาจะกลับมาส่งต่อสัมมาทิฏฐิสู่คนเราอื่นให้คนเราอื่นมีศรัทธาที่ถูกต้องมีความเห็นที่ถูกต้องมีความเชื่อที่ถูกต้อง อันนี้การเกิดยังจะมีอยู่ไม่ไปสู่สุทธาวาส แต่เนี่ยหลายคนเข้าใจผิดว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยเป็นอนาคามีมาก่อนเพราะเหตุว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยไปชั้นสุทธาวาส ซึ่งก็ถูกแล้วพระพุทธเจ้าไม่เคยไปชั้นสุทธาวาสแล้วก็ท่านจะไปทำไมท่านไม่คิดจะจบจะจากไป ท่านคิดจะบำเพ็ญบารมีเพื่อไปสู่ความเป็นพระพุทธเจ้า ที่ได้มาใช้คำว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยไปชั้นสุทธาวาสเนี่ยอันนี้หมายความว่าก่อนจะมาเป็นพระพุทธเจ้า ท่านไม่เคยไปสุทธาวาส ผู้ที่ไปสุทธาวาสคือตัวเองเนี่ยยังไม่พ้นไปจากวิภวตัณหา คือในจิตเนี่ยยังมีความไม่อยากเจอกับความแก่ ไม่อยากเจอกับความป่วยเจ็บ ไม่อยากเจอกับการตายไม่อยากเจอการพลัดพรากไม่อยากเจอกับวิบากแห่งกรรมมันไม่น่ายินดี อนาคามีเนี่ยไม่ได้หมดอวิชชาไม่ได้หมดวิภวตัณหา แต่อนาคามีหมดกามหมดโกรธ เมื่อหมดกามหมดโกรธแรงเหนี่ยวนำจะให้ยังลงสู่ครรภ์หรือมาเกิดอีกในโลกเนี่ยก็ไม่มีแต่ขณะเดียวกันจิตวิญญาณจะสิ้นสลายไปเหมือนพระอรหันต์ก็ไม่สิ้นสลายไปจึงค้างคาอยู่ในสุทธาวาส แต่จริงๆแล้วสุทธาวาสไม่ใช่แดนถิ่นใดๆเลย คือจิตที่ยังค้างคาอยู่คือจิตที่ยังไม่สิ้นสลาย เป็นจิตที่สะอาดระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่จิตที่สิ้นสลาย เพราะอะไรเพราะอนาคามี ยังไม่สิ้นเกลี้ยงในวิภวตัณหา แต่ผู้ที่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ ต่อให้ได้อนาคามีก็ตามต่อให้ได้อรหันต์ก็ตาม ที่ท่านเข้าใจแล้วแก่เป็นเรื่องธรรมดาป่วยเจ็บเป็นเรื่องธรรมดาตายเป็นเรื่องธรรมดาพรากจากก็เป็นเรื่องธรรมดา แม้วิบากกรรมอันใดที่ไม่ดีที่จะมาอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาท่านไม่กลัว พูดได้ไงว่าผู้ที่พ้นทุกข์แล้วท่านไม่กลัวทุกข์เมื่อไม่กลัวทุกข์จะกลัวอะไรกับการเกิด เมื่อมาเกิดวิบากก็จะมา เหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมาเกิดวิบากก็ตามมา ถูกเทวทัตกลิ้งหินทับถูกจินจมานวิกากล่าวตู่ หรือบางครั้งเนี่ยต้องฉันข้าวกับน้ำผักดอง แต่ท่านไม่ได้กลัวสิ่งเหล่านี้เลย เพราะใจข้ามวิภวตัณหาไปหมดแล้ว เนี่ยอาตมายืนยันว่าจะเป็นอนาคามีก็ตามเป็นอรหันต์ก็ตามถ้าจะเกิด เพื่อปรารถนาโพธิญาณการเกิดจะมีอยู่ อาตมาไม่ใช่ไม่รู้เรื่องอาตมารู้แต่อาตมาไม่ได้ตอบอนันตชัยแบบอย่างที่เขาต้องการเขาต้องการว่าเกิดอีกหรือไม่เกิดอีก พูดกันโดยตรงเลยนะตัวเองเนี่ยความรู้แค่หางอึ่ง แต่สำคัญว่ารู้ยึดมั่นว่าตัวเองรู้ เนี่ยได้มาซัดเขาบ้าง เพราะเขาซัดอาตมานี่มา พูดก็พูดเถอะบาปมหาศาล หาว่าอาตมานี่เป็นอรัชชีหาว่าอาตมาเป็นเดรัจฉี แต่ตัวอนันตชัยเองเนี่ยยังหากินกับพระเครื่องอยู่เลย <laughs> ทำเหรียญขายตั้งเยอะแยะ อ้างว่าให้เช่าบูชาสนับสนุน ทนายกองทัพธรรมมูลนิธิ ทั้งที่ตัวเองก็รู้นะพระไตรปิฎกไม่ได้ส่งเสริมให้เกิดการปลุกเสก แต่ตัวเองก็ร่วมมือกับวัด ปลุกเสก จริงๆอาตมาเห็นภาพมากกว่านั้นอีก วัดวัดหนึ่งมอบให้2 ล้านบาท แต่ตอนนี้ก็ลบภาพนี้ไปแล้ว เพราะรู้ว่ากระแสแรง สรุปกลับมาที่ตรงนี้ก่อนการตอบคำถามในทางศาสนาเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งเดียวมันไม่ได้ อาตมาตอบเพราะอาตมาเข้าใจว่าอนาคามีก็ตามอรหันต์ก็ตามที่ท่านจะจบจะจากไปได้ แต่อนาคามีไหนอรหันต์ไหนที่ปรารถนาโพธิญาณการเกิดยังจะมีอยู่ และพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็บอกไว้แล้ว ว่าใครก็ตามที่เข้าใจว่าพระขีณาสพเมื่อตายแล้วย่อมพินาศย่อมขาดสูญย่อมไม่เกิดอีกนั้นเป็นความเห็นผิด ทำไมพระพุทธเจ้ารู้ ท่านถึงอรหันต์มาก่อนแล้ว ก่อนจะมาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านถึงอรหันต์มาแล้ว ใครอยากรู้อ่านพุทธวงศ์อย่างพิจารณาดีๆ ซึ่งอันนี้อาตมาก็เถียงกับมหาหมี มหาหมีบอกว่าพระไตรปิฎกบอกว่าถึงแค่อภิญญาห้า แล้วในอรรถกถาจารย์เนี่ยยังบิดเบือนไปอีกด้วยนะว่าอภิญญาห้าเนี่ยเป็นโลกียะอภิญญา เป็นของปุถุชน อาตมาตั้งคำถามเลยว่ามันมีปุถุชนไหนบ้างที่ระลึกชาติได้ มันมีปุถุชนไหนบ้างที่รู้จุติอุปบัติของเหล่าสัตว์ ไม่มี มีก็น้อยมากระลึกได้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ฉะนั้นหลายภพชาติที่พระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีเนี่ยท่านบอกว่าท่านเข้าถึงที่สุดแห่งอภิญญา จริงอยู่บางส่วนเนี่ยมีคำว่าอภิญญาห้าแต่บางส่วนมีคำว่าถึงที่สุดแห่งอภิญญา อันนี้มีอยู่จริงๆ ใครอยากรู้อ่านสิ่งเหล่านั้นอย่างบรรจง อ่านอย่างพิจารณาที่สำคัญปฏิบัติธรรมให้เจริญก้าวหน้าแล้วคุณจะรู้เลยว่าอริยผลเนี่ยมันเป็นสิ่งสะสมตกผลึก เพียงแต่ว่าเมื่อการเกิดใหม่มีอยู่ จะบอกคนเราอื่นว่าตัวเองเคยได้โสดาบันมาแล้วมันพูดไม่ได้ จะบอกคนเราอื่นว่าเคยเป็นสกทาคามีมาแล้วมันพูดไม่ได้ จะบอกคนเราอื่นว่าเคยเป็นอนาคามีเคยเป็นอรหันต์มาแล้วพูดไม่ได้ แต่สิ่งที่รู้ได้คือฟังธรรมเพียงนิดเดียวเข้าใจกระจ่างสว่างเพราะอะไรเพราะมีของเก่า ทางธรรมมีของเก่าเหมือนทางโลกไมเคิลแจ็คสันเป็นศิลปินตั้งแต่5 ขวบ บีโธเฟนตั้งแต่4 ขวบ ใครที่เล่นบอลหรือชอบบอลรู้จักเลโอเนลเมสซี่ไหม ถ้าเขาไม่มีของเก่าในเรื่องอย่างนั้นเนี่ยความชำนาญหรือพัฒนาการที่ไปได้เร็วไปได้ไวเนี่ยมันจะเกิดไหม